สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อบุญมาวัดผาเกิ้งนะครับ จังหวัดชัยภูมินะ ลักษณะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ข้างบนเขียนว่าลาภผลพูนทวีแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เขียนว่าพระครูศรีพิพัฒน์คุณนะครับนี่นะครับ หรือว่าหลวงพ่อบุญมา เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมาแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ อย่างแรกต้องจดจำใบหน้านะครับ นี่จดจำใบหน้าลักษณะใบหน้านะครับ นี่บริเวณหูด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ บริเวณพื้นผิวเหรียญก็จะมีขีดแบบนี้นะครับ เป็นขีดเป็นเส้นขนแมวคมๆแบบนี้นะครับ นี่คมๆนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ คมๆนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมๆนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะหูเจาะด้านหน้านะครับ นี่ ลักษณะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือคมๆจดจำใบหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ความคมชัดนะครับ หูเจาะปิ้นปิ้นตั้งๆนะครับ นี่ หูเจาะปิ้นตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อบุญมาวัดผาเกิ้ง จังหวัดชัยภูมินะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดมีต้องการจะปล่อยนะครับ ทางเราก็ยินดีรับเช่านะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ส่งรูปพร้อมราคามาได้เลยนะครับ นี่เหรียญรุ่นแรกนะครับ พี่ๆท่านใดมีต้องการจะปล่อยนะครับ ทางเราก็ยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับ พระเครื่องทุกเกจิคณาจารย์นะครับ ก็ลองส่งมาชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ